ยินดีต้อนรับสู่ ปัญญาแห่งพุทธะ เปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นความตื่นรู้ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า บางครั้งชีวิตก็เหมือนเล่นตลกกับเรา ในวันที่เราอ่อนแอที่สุด ปัญหาก็มักจะไม่มาเพียงแค่หนึ่ง แต่มันกลับถาโถมเข้ามาพร้อมกันเหมือนคลื่นยักษ์ ทั้งเรื่องงานที่กำลังวิกฤต การเงินที่ติดขัด ความสัมพันธ์ที่เปราะบาง หรือแม้แต่ปัญหาสุขภาพที่รุมเร้าเข้ามาในเวลาเดียวกัน ช่วงเวลาแบบนี้แหละครับ ที่จิตใจของคนเราจะสั่นคลอนที่สุด ความหนักอึ้งไม่ได้อยู่ที่จำนวนของปัญหา แต่อยู่ที่ใจของเราที่แบกรับทุกอย่างไว้พร้อมกัน จนมองไม่เห็นทางออก ไม่รู้จะแก้ปมไหนก่อนดี ความรู้สึกนี้เปรียบเสมือนเรายืนอยู่ท่ามกลางพายุฝนฟ้าคะนอง ที่มองไม่เห็นแม้แต่ปลายนิ้วของตัวเอง เสียงฟ้าร้องในใจดังจนกลบเสียงแห่งสติปัญญา ความเครียดเริ่มกัดกินความสงบ จนเรากินไม่ได้ นอนไม่หลับ และคำถามซ้ำๆก็ผุดขึ้นมาว่าทำไมต้องเป็นเรา และเมื่อไหร่เรื่องพวกนี้จะจบสิ้นเสียที แต่ก่อนที่คุณจะจมดิ่งลงไปในความมืดมิดนั้น ผมอยากให้คุณลองวางถุงทรายแห่งความกังวลลงชั่วคราว แล้วค่อยๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ ไปพร้อมกับเสียงของผมตอนนี้ เพราะวินาทีนี้ สิ่งที่คุณต้องจัดการไม่ใช่ปัญหาภายนอกที่กำลังรุมเร้า แต่คือพายุอารมณ์ภายในใจของคุณเอง ที่กำลังปั่นป่วนจนทำให้ภาพความจริงบิดเบี้ยวไป เมื่อใจของเราเริ่มสงบลงเล็กน้อย สิ่งแรกที่เราต้องทำความเข้าใจคือ ธรรมชาติของจิตเวลาเจอภัยคุกคาม ตามสัญชาตญาณแล้ว เมื่อเจอปัญหาที่เข้ามาพร้อมกัน จิตจะสั่งการให้เรารู้สึกหวาดกลัว และมองเห็นทุกอย่างเป็นก้อนมหึมาเพียงก้อนเดียว มันเหมือนกับเราเห็นเชือกที่พันกันยุ่งเหยิงเป็นก้อนกลมๆ แล้วเราก็เหมาเอาว่า ชีวิตฉันพังแล้ว ทั้งที่จริง ๆ แล้วในก้อนเชือกนั้น มันประกอบไปด้วยเส้นด้ายหลายเส้นที่พันกันอยู่เท่านั้นเอง ความเครียดที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ ไม่ได้เกิดจากตัวปัญหาจริง ๆ ทั้ง 100%แต่เกินครึ่งเกิดจากความคิดปรุงแต่งที่เราใส่สีตีไข่ลงไป เรามักจะจินตนาการถึงผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดที่ยังไม่มาถึง เราเอาความผิดพลาดในอดีตมาทับถมปัจจุบัน และเอาความกังวลในอนาคตมาบีบคั้นตัวเองในนาทีนี้ สิ่งนี้ในทางพุทธจิตวิทยาเรียกว่า ธรรมารมณ์ หรือสิ่งที่ใจสร้างขึ้นมาหลอกตัวเองให้หวาดกลัวเกินจริง ดังนั้นก้าวแรกของการปล่อยวางไม่ใช่การทิ้งปัญหา หรือหนีไปบวชโดยไม่รับผิดชอบ แต่คือการรู้ทันว่า ความคิดไหนคือความจริงตรงหน้า และความคิดไหนคือเสียงกระซิบของความกลัวที่กำลังขยายเรื่องราวให้ใหญ่โตเกินเหตุ เมื่อเราเริ่มเห็นแล้วว่า ความกลัวกำลังเล่นกลกับเรา ขั้นตอนต่อมาคือการนำก้อนปัญหาใหญ่นั้นมาวางลงบนโต๊ะแห่งสติ แล้วค่อยๆ แยกแยะมันออกมาทีละชิ้น เหมือนกับการแกะกลีบหัวหอม ลองถามตัวเองดูสิครับว่า ที่บอกว่าปัญหารุมเร้า จริง ๆ แล้วมันมีกี่เรื่องกันแน่ 3 เรื่อง 5 เรื่อง หรือ 10 เรื่อง เชื่อไหมครับว่า พอเราเขียนมันออกมา หรือแจกแจงมันออกมาเป็นข้อๆ ความน่ากลัวที่ดูเหมือนปีศาจร้ายตัวใหญ่ จะกลายเป็นเพียงปีศาจตัวเล็กๆ หลายตัวที่เราพอจะรับมือไหว หลักการสำคัญคือ อย่ามองปัญหาเป็นภาพรวม แต่ให้มองเป็นรายวิชา เหมือนสมัยเราเรียนหนังสือ เราไม่ได้สอบทุกวิชาในนาทีเดียวกัน เราสอบทีละวิชา แก้โจทย์ทีละข้อ ชีวิตจริงก็เช่นกันครับ ไม่มีใครแก้ปัญหาทุกอย่างได้ในวินาทีเดียว การพยายามคิดแก้ทุกเรื่องพร้อมกัน คือสาเหตุที่ทำให้สมองล้าและใจท้อถอย จนนำไปสู่ภาวะหมดไฟและไม่อยากทำอะไรเลย ลองจัดลำดับความสำคัญดูว่า เรื่องไหนคือไฟไหม้ที่ต้องดับเดี๋ยวนี้ เรื่องไหนคือรอยร้าวที่รอได้ และเรื่องไหนคือขยะที่เราเก็บมาคิดแต่แก้ไขอะไรไม่ได้ การจัดหมวดหมู่นี้ไม่ใช่การแก้ปัญหา แต่มันคือการจัดระเบียบจิตใจ ให้รู้ว่าเราควรจะโฟกัสพลังงานที่มีอยู่อันจำกัดไปที่จุดไหนก่อน
หลังจากที่เราแยกแยะปัญหาออกมาเป็นข้อๆแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดที่จะช่วยให้ใจปล่อยวางได้ คือการใช้ปัญญาพิจารณาว่า ในบรรดาปัญหาเหล่านั้น มีสิ่งใดที่เราควบคุมได้ และสิ่งใดที่เราควบคุมไม่ได้ ความทุกข์ที่แสนสาหัสของมนุษย์เรา มักเกิดจากการพยายามไปควบคุมสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เช่น เราพยายามควบคุมความคิดคนอื่น พยายามควบคุมผลลัพธ์ของงานที่ส่งออกไปแล้ว หรือพยายามควบคุมสภาพเศรษฐกิจระดับมหภาค ในทางพุทธปรัชญา นี่คือการไม่รู้เท่าทันอนัตตา หรือความไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของของเรา การที่เราทุกข์เพราะปัญหารุมเร้า ส่วนหนึ่งเพราะเราแบกความคาดหวังว่า ทุกอย่างต้องเป็นไปตามที่เราต้องการ เมื่อมันผิดแผน ใจจึงร้อนรน ดังนั้นให้คุณลองขีดเส้นวงกลมขึ้นมาหนึ่งวง ใส่สิ่งที่ฉันทำได้ในตอนนี้ลงไปในวงกลมนั้น เช่น การตั้งใจทำงานตรงหน้า การรักษาสุขภาพ การพูดจาดีๆ กับคนรอบข้าง ส่วนสิ่งที่อยู่นอกวงกลม เช่น เจ้านายจะด่าไหม ธนาคารจะอนุมัติไหม หรือใครจะนินทาเราบ้าง ให้วางไว้ข้างนอก แล้วบอกกับตัวเองว่า นั่นไม่ใช่ธุระของใจฉัน หน้าที่ของใจคือการดูแลเหตุในวงกลมให้ดีที่สุด ส่วนผลลัพธ์นอกวงกลม คือหน้าที่ของธรรมชาติ เมื่อเราตีกรอบสิ่งที่ต้องทำได้แล้ว ความท้าทายต่อไปคือการดึงจิตกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ เพราะธรรมชาติของจิตที่กำลังฟุ้งซ่าน มักจะกระโดดไปมาระหว่างอดีตกับอนาคต เหมือนลิงที่ไม่อยู่นิ่ง ยิ่งปัญหารุมเร้า ลิงตัวนี้ยิ่งกระโดดเร็วขึ้นทำให้เราเหนื่อยล้าทางวิญญาณ วิธีการปราบลิงตัวนี้ไม่ใช่การล่ามโซ่หรือดุด่า แต่มันคือการหาหลักยึดให้มันเกาะ ซึ่งหลักยึดที่ดีที่สุด ง่ายที่สุด และอยู่กับเราตลอดเวลาก็คือ ลมหายใจ ในวินาทีที่ปัญหาถาโถม ลองหยุดการกระทำทุกอย่าง แล้วกลับมารู้สึกที่ปลายจมูก สัมผัสลมเข้า สัมผัสลมออก เพียงแค่ชั่วขณะจิตเดียวที่คุณอยู่กับลมหายใจ คุณได้ตัดวงจรความเครียดไปแล้วหนึ่งเปลาะ สมองของคุณได้พักจากการประมวลผลอันหนักหน่วง และหัวใจของคุณได้ลดจังหวะการเต้นลง การอยู่กับปัจจุบันไม่ได้ช่วยให้หนี้สินหมดไป หรือทำให้งานเสร็จทันที แต่มันช่วยให้ผู้แก้ปัญหา คือตัวคุณมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์พร้อมที่สุด การแก้ปัญหาด้วยจิตที่ขุ่นมัว เปรียบเหมือนการขับรถฝ่าพายุด้วยกระจกหน้าที่เปรอะเปื้อน แต่การแก้ปัญหาด้วยจิตที่ตั้งมั่นในปัจจุบัน คือการเช็ดกระจกให้ใส เพื่อให้มองเห็นเส้นทางข้างหน้าได้อย่างชัดเจน เมื่อจิตเริ่มตั้งมั่น เราจะเริ่มเห็นสัจธรรมข้อหนึ่งที่สำคัญมากนั่นคืออนิจจัง หรือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ไม่ว่าปัญหานั้นจะหนักหนาสาหัสเพียงใด มันก็มีจุดกำเนิด มีช่วงเวลาที่รุนแรงที่สุด และมีจุดที่ต้องเสื่อมสลายไปในที่สุด ไม่มีพายุลูกไหนที่พัดตลอดกาล และไม่มีความมืดมิดใดที่คงอยู่ตราบชั่วนิรันดร์ การตระหนักรู้ถึงความไม่เที่ยง จะช่วยให้เราถอนความยึดมั่นถือมั่นว่า ฉันกำลังจะตาย หรือปัญหานี้ไม่มีทางออกไปได้ ลองมองย้อนกลับไปในชีวิตของคุณดูสิครับ คุณเคยผ่านเรื่องราวร้ายๆมาแล้วกี่ครั้ง ในตอนนั้นคุณก็อาจจะรู้สึกว่า โลกจะแตกสลาย แต่สุดท้ายคุณก็ผ่านมาได้ และมานั่งฟังผมพูดอยู่ในขณะนี้ไม่ใช่หรือ ปัญหาชุดนี้ที่กำลังรุมเร้าคุณอยู่ ก็มีสภาพเช่นเดียวกัน มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และจะดับไป ขอเพียงแค่คุณอดทนรอคอย ให้เวลาทำหน้าที่ของมัน และให้ตัวคุณทำหน้าที่ของคุณโดยไม่ตีโพยตีพาย ช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้เป็นเพียงฉากหนึ่งในละครชีวิต ไม่ใช่ตอนจบของเรื่องราวทั้งหมด
หลายคนเข้าใจผิดว่าการปล่อยวางทางธรรม คือการไม่สนใจโลก ไม่รู้ร้อนรู้หนาว หรือทิ้งภาระหน้าที่ แต่แท้จริงแล้ว อุเบกขา หรือความวางเฉยอย่างมีปัญญา คือการทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ แต่วางใจในผลลัพธ์ เปรียบเสมือนชาวสวนที่รดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ย ดูแลต้นไม้อย่างดีที่สุด แต่ไม่ไปนั่งเฝ้าบีบคั้นกิ่งก้านให้ผลไม้ออกเดี่ยวนั้น เมื่อปัญหารุมเร้า การปล่อยวางคือการบอกตัวเองว่า ฉันทำดีที่สุดแล้วในนาทีนี้ สิ่งที่เหลืออยู่นอกเหนืออำนาจของฉัน ความรู้สึกเบาสบายจะเกิดขึ้นทันที เพราะเราปลดแอกตัวเองจากการเป็นผู้แบกโลก เราเปลี่ยนสถานะจากผู้ควบคุมชะตากรรม มาเป็นผู้เล่นตามกติกาของเหตุและผล วิธีนี้จะช่วยประหยัดพลังงานชีวิตมหาศาล พลังงานที่เคยใช้ไปกับการกังวล จะถูกนำมาใช้ในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ แทนที่จะนั่งกลุ้มใจว่าทำไมรถติด ซึ่งแก้ไม่ได้ เราเอาเวลานั้นมาฟังพอดแคสต์ดีๆ หรือวางแผนงานในใจ ซึ่งทำได้ นี่คือความฉลาดในการใช้ชีวิตท่ามกลางวิกฤต จุดที่เจ็บปวดที่สุดของคนที่มีปัญหา คือการปฏิเสธความจริง เรามักจะถามว่าทำไมต้องเกิดเรื่องนี้ขึ้น หรือพยายามฝืนว่ามันต้องไม่เป็นแบบนี้สิ การต่อต้านความจริงนี้แหละครับ คือตัวเพิ่มความทุกข์เป็นทวีคูณ ยิ่งดิ้นรนปฏิเสธ เชือกแห่งปัญหายิ่งรัดแน่น ลองเปลี่ยนท่าทีใหม่ดูไหมครับ ลองหันหน้าเข้าหาปัญหา แล้วพูดกับมันในใจว่า โอเค มันเกิดขึ้นแล้ว ฉันยอมรับว่าตอนนี้ชีวิตกำลังแย่ ฉันยอมรับว่าฉันกำลังกลัว ความยอมรับไม่ได้แปลว่ายอมแพ้ แต่มันคือการหยุดหลอกตัวเอง เพื่อที่เราจะได้ยืนอยู่บนพื้นฐานของความจริง เมื่อเรายอมรับว่าฉันเป็นหนี้ เราถึงจะเริ่มวางแผนใช้หนี้ได้ เมื่อเรายอมรับว่าความสัมพันธ์นี้จบแล้ว เราถึงจะเริ่มรักตัวเองใหม่ได้ การยอมรับความจริงแบบซื่อตรงต่อตัวเอง จะทำให้จิตใจที่เคยแข็งขืนและเกร่งเครียดผ่อนคลายลง ความนุ่มนวลของจิตจะเกิดขึ้น และปัญญาจะแทรกตัวเข้ามาได้ง่ายกว่าจิตที่แข็งกระด้างด้วยทิฏฐิมานะ ท่ามกลางมรสุม เทคนิคทางจิตวิทยาที่เรียกว่า microtasking หรือการซอยงานให้เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก แทนที่จะมองเป้าหมายใหญ่ว่าต้องใช้หนี้ 10 ล้าน หรือต้องกู้วิกฤตบริษัท ให้มองแค่ว่าใน 10 นาทีข้างหน้านี้ ฉันต้องทำอะไรให้สำเร็จหนึ่งอย่าง อาจจะเป็นแค่ตอบอีเมลหนึ่งฉบับ การล้างจานกองโต หรือการอาบน้ำให้สดชื่น การทำภารกิจเล็กๆ ให้สำเร็จทีละอย่าง จะช่วยสร้างชัยชนะเล็กๆ หรือ small wins ให้กับสมอง ร่างกายจะหลั่งสารแห่งความสุขออกมาทีละนิด ช่วยกู้คืนความมั่นใจว่า เฮ้ย เราก็ยังจัดการชีวิตได้นี่นา ความรู้สึกควบคุมได้นี่แหละครับ คือยาต้านความเครียดชั้นดี เมื่อคุณจดจ่ออยู่กับการกระทำตรงหน้าเพียงอย่างเดียว เอกัคคตาจิต จิตของคุณจะรวมเป็นหนึ่งเดียว ความกังวลถึงเรื่องอื่นอีก10เรื่องจะจางหายไปชั่วคราว เพราะจิตรับรู้อารมณ์ได้ทีละอย่าง ถ้าจิตรู้อยู่ที่งานตรงหน้า จิตก็จะไม่ไปรู้อยู่ที่ความทุกข์ นี่คือกุศโลบายในการพักใจโดยไม่ต้องหยุดทำงาน ในยามที่โลกภายนอกโหดร้ายกับเรา สิ่งที่เรามักเผลอทำคือการโหดร้ายกับตัวเองซ้ำเติม เราดุด่าตัวเองว่าทำไมโง่แบบนี้ทำไมไม่ระวัง การซ้ำเติมตัวเองแบบนี้เหมือนกับเอามีดมากรีดแผลที่กำลังเลือดไหล ให้เหวอะหวะยิ่งกว่าเดิม ในช่วงเวลาวิกฤต สิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดคือเพื่อนแท้ และเพื่อนคนนั้นต้องเป็นตัวคุณเอง ลองใช้หลักเมตตาสวมกอดหัวใจตัวเองดูบ้าง พูดกับตัวเองด้วยน้ำเสียงที่คุณจะใช้ปลอบโยนเพื่อนรักที่กำลังร้องไห้ ไม่เป็นไรนะ ผิดพลาดกันได้ เหนื่อยก็พักก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยๆ แก้กันไป ความเมตตาต่อตนเองไม่ใช่การเข้าข้างตัวเองหรือหนีปัญหา แต่เป็นการสร้างฐานใจที่มั่นคง อบอุ่นและปลอดภัย เมื่อภายในเรารู้สึกปลอดภัย เราจะมีความกล้าหาญที่จะเผชิญโลกภายนอก แต่ถ้าภายในก็ร้อนเป็นไฟ ภายนอกก็เป็นพายุ ชีวิตก็คงหาความสงบสุขได้ยาก ถ้าเราลองปรับมุมมอง หรือเปลี่ยนกรอบความคิด Paradigm Shift ดูล่ะครับ แทนที่จะมองปัญหาว่าเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางความสุข ลองมองว่ามันคือโจทย์แบบฝึกหัด ที่ธรรมชาติส่งมาทดสอบระดับจิตใจของเรา เหมือนการเล่นเกมที่ต้องเจอด่านบอสที่ยากขึ้น เพื่อให้เราอัปเกรดเลเวล ในทางธรรม ปัญหาคือเครื่องขัดเกลากิเลส ถ้าชีวิตราบรื่นตลอดเวลา เราจะไม่มีวันเห็นความอดทนของตัวเอง เราจะไม่เห็นความยึดติดถือมั่น และเราจะไม่เกิดปัญญาที่แท้จริง เพชรต้องผ่านการเจียระไน เหล็กต้องผ่านการตีในไฟร้อน จิตใจที่เข้มแข็งก็ต้องผ่านมรสุมแห่งปัญหาเช่นกัน เมื่อคิดได้เช่นนี้ ความขุ่นเคืองใจต่อปัญหาจะลดลง กลายเป็นความท้าทายเข้ามาแทนที่ เราจะเริ่มถามตัวเองว่า เหตุการณ์นี้สอนอะไรฉัน ฉันจะเติบโตจากเรื่องนี้ได้อย่างไร การเปลี่ยนจากคำถามว่าทำไมเป็นอย่างไร จะเปลี่ยนทิศทางของพลังงานจิตจากการคร่ำครวญเป็นการเรียนรู้และพัฒนา คนเราไม่ใช่เครื่องจักร การทำงานต่อเนื่องโดยไม่พักเครื่อง ย่อมนำไปสู่ความเสียหาย การแก้ปัญหาชีวิตก็เช่นกัน บางครั้งทางออกไม่ได้เกิดจากการคิดเค้นหาคำตอบจนหัวแทบแตก แต่เกิดจากการหยุดคิด แล้วปล่อยให้จิตได้พักผ่อนอย่างแท้จริง เคยสังเกตไหมครับว่า ไอเดียดีๆ มักปิ๊งแวบขึ้นมาตอนที่เราอาบน้ำ ตอนเดินเล่น หรือตอนรดน้ำต้นไม้ ตอนที่เราไม่ได้ตั้งใจคิด นั่นเพราะสมองส่วนจิตใต้สำนึกทำงานได้ดี เมื่อเราผ่อนคลายความตึงเครียด ดังนั้นในช่วงที่ปัญหารุมเร้า การจัดตารางเวลาเพื่อไม่ทำอะไรเลย จึงเป็นเรื่องจำเป็น ไม่ใช่เรื่องเสียเวลา อนุญาตให้ตัวเองได้พัก หายใจทิ้ง นอนมองท้องฟ้า หรือฟังเสียงนกเสียงไม้โดยไม่ต้องรู้สึกผิด การถอยออกมาหนึ่งก้าวจะทำให้เราเห็นภาพรวมได้กว้างขึ้น เหมือนคนที่ถอยออกมาจากกระดานหมากรุก ย่อมมองเห็นรูปเกมได้ชัดเจนกว่าคนที่ก้มหน้าก้มตาเดินหมาก การพักคือการลับมีดให้คม เพื่อกลับไปตัดปัญหาได้ฉับไวยิ่งขึ้น
เมื่อเราเข้าใจเรื่องเหตุและผลหรือกฎแห่งกรรม เราจะเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นผลสืบเนื่องมาจากการกระทำในอดีต ไม่ว่าจะไกลหรือใกล้
การเข้าใจเช่นนี้ไม่ได้เพื่อให้เราโทษตัวเอง แต่เพื่อให้เราเลิกโทษคนอื่น และเลิกโทษโชคชะตา การโทษสิ่งอื่นทำให้เราสูญเสียอำนาจในการจัดการชีวิต เพราะเรายกอำนาจนั้นไปให้คนอื่นหมด แต่การยอมรับว่านี่คือผลแห่งการกระทำและฉันคือผู้รับผิดชอบ จะคืนอำนาจกลับมาสู่มือเรา ถ้าเหตุในอดีตทำให้เกิดผลในปัจจุบันที่ย่ำแย่ แปลว่าเหตุที่เราทำในปัจจุบันก็จะกำหนดอนาคตได้เช่นกัน ดังนั้น แทนที่จะเสียเวลาไปกับการหาจำเลย หรือตัดพ้อต่อว่าฟ้าดิน ให้ทุ่มเทพลังทั้งหมดไปที่การสร้างกรรมใหม่ที่ดีในนาทีนี้ คิดดี พูดดี ทำดี แก้ไขสถานการณ์ด้วยสติปัญญา นี่คือการเปลี่ยนเส้นทางชีวิตที่แท้จริง ที่เราลิขิตได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องรอปาฏิหาริย์จากที่ไหน หากเราเจาะลึกลงไปในระดับปรัชญาขั้นสูง ความทุกข์ที่หนักอึ้งที่สุด เกิดจากความรู้สึกว่ามีตัวฉันเป็นผู้รับผลของปัญหานั้น ฉันกำลังแย่ ฉันกำลังเสียหน้า ของของฉันกำลังหายไป ความยึดมั่นในตัวกูของกูนี่แหละครับ คือรากเหง้าของความเครียด ลองจินตนาการดูว่า ถ้าเราลดความเป็นตัวตนลง มองเห็นว่าเราเป็นเพียงส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เป็นเพียงธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ ที่มาประกอบกันชั่วคราว ปัญหาต่างๆ ก็เป็นเพียงสภาวะธรรมที่มากระทบแล้วก็ผ่านไป เหมือนลมพัดกระทบต้นไม้ ต้นไม้ไม่ได้โกรธลม ต้นไม้เพียงแค่ลู่ไปตามลม แล้วก็กลับมาตั้งตรงใหม่ การฝึกมองให้เห็นความว่างหรือสุญญตาในปัญหา ไม่ได้แปลว่าปัญหาไม่มีอยู่จริง แต่แปลว่าน้ำหนักทางใจของปัญหานั้นว่างเปล่า มันหนักเพราะเราเข้าไปแบก ถ้าเราวางใจเป็นกลาง มองทุกอย่างเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ ความทุกข์จะเจาะไม่ถึงกลางใจความรู้สึกของเรา พลังของกัลยาณมิตร มนุษย์เป็นสัตว์สังคม เราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เผชิญโลกตามลำพังเสมอไป ในยามที่มืดแปดด้าน การมีกัลยาณมิตรหรือเพื่อนที่ดี คอยรับฟัง คอยสะท้อนความคิด หรือเพียงแค่นั่งอยู่ข้างๆ ก็เป็นยาขนานเอกที่ช่วยเยียวยาจิตใจได้ อย่าอายที่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือ หรือระบายความในใจกับคนที่คุณไว้ใจ การพูดออกมาคือการระบายความดันออกจากหม้อต้มที่กำลังจะระเบิด บางครั้งเพื่อนอาจจะช่วยแก้ปัญหาไม่ได้หรอกครับ แต่การที่เรารู้ว่าฉันไม่ได้สู้เพียงลำพัง มันช่วยเติมพลังใจได้อย่างมหาศาล และในทางกลับกัน เมื่อเราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ ประสบการณ์ของเราก็จะกลายเป็นแสงสว่างให้กับผู้อื่นต่อไป เราจะกลายเป็นกัลยาณมิตรให้กับคนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากได้ เพราะเราเข้าใจความรู้สึกนั้นดีที่สุด นี่คือวงจรแห่งความเกื้อกูลที่ทำให้สังคมมนุษย์งดงามและน่าอยู่ คุณเชื่อไหมครับว่า แม้ในวันที่เลวร้ายที่สุด เราก็ยังสามารถยิ้มได้ รอยยิ้มนี้ไม่ได้เกิดจากความบ้าคลั่ง หรือหลีกหนีความจริง แต่เกิดจากจิตที่เหนือปัญหา การฝึกยิ้มให้กับความทุกข์ เป็นอุบายวิธีในการหลอกสมองให้คลายความตึงเครียด กล้ามเนื้อบนใบหน้าที่ขยับเป็นรอยยิ้ม จะส่งสัญญาณไปที่สมองว่า สถานการณ์ยังโอเค ลองฝึกมองหาเรื่องราวดีๆ เล็กๆ น้อยๆ ที่ซ่อนอยู่ในวันแย่ๆ ดูสิครับ กาแฟแก้วนี้ยังอร่อยอยู่ แสงแดดวันนี้ยังสวยงาม หรือลูกสุนัขข้างทางที่น่ารัก ความสุขเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้คือออกซิเจนที่หล่อเลี้ยงใจไม่ให้ขาดอากาศหายใจตายไปเสียก่อน อย่ารอให้ปัญหาหมดไปก่อนแล้วค่อยมีความสุข เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นคุณอาจจะไม่ได้มีความสุขเลยตลอดชีวิต เพราะปัญหาคือส่วนหนึ่งของชีวิต จงเรียนรู้ที่จะเต้นรำท่ามกลางสายฝน เรียนรู้ที่จะมีความสุขระหว่างการแก้ปัญหา ไม่ใช่หลังจากแก้ปัญหาเสร็จ
ขั้นกว่าของการยอมรับคือการขอบคุณ ฟังดูอาจจะขัดแย้งกับความรู้สึกว่าเราจะไปขอบคุณปัญหาที่ทำให้เราเจ็บปวดทำไม แต่เชื่อเถอะครับว่าในทุกวิกฤตมีของขวัญซ่อนอยู่เสมอ ถ้าไม่มีหนี้สิน เราอาจไม่รู้จักการบริหารเงินและประหยัดอดออม ถ้าไม่เจ็บป่วย เราอาจไม่เห็นค่าของสุขภาพและการดูแลร่างกาย ถ้าไม่ผิดหวัง เราอาจไม่เข้าใจสัจธรรมของชีวิต ลองกล่าวคำขอบคุณต่ออุปสรรคที่เข้ามาเป็นครูสอนเรา ขอบคุณความทุกข์ที่ทำให้เราแสวงหาธรรมะ ขอบคุณคนที่ทำร้ายเราที่ทำให้เราฝึกความอดทน การเปลี่ยนคลื่นความถี่ของจิตจากความเกลียดชังเป็นความสำนึกรู้คุณ gratitude จะพลิกพลังงานลบให้กลายเป็นพลังงานบวกที่สว่างไสว จิตที่มีความกตัญญูรู้คุณ เป็นจิตที่มั่งคั่งและเข้มแข็ง มันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา และผลักดันความขุ่นมัวออกไป ลองเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการขอบคุณสิ่งที่ยังเหลืออยู่ แทนที่จะคร่ำครวญถึงสิ่งที่ขาดหายไป และคุณจะพบว่าชีวิตคุณยังมีต้นทุนอีกมากมายที่จะก้าวต่อ เมื่อเดินทางมาถึงจุดนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะพยุงคุณให้ลุกขึ้นยืนได้อย่างสง่างาม คือศรัทธา ไม่ใช่เพียงศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่คือศรัทธาในศักยภาพของความเป็นมนุษย์ในตัวคุณเอง เชื่อมั่นเถอะครับว่า มนุษย์เราถูกออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่น และทรหดอดทนมากกว่าที่เราคิด เรามีปัญญาญาณที่ซ่อนอยู่ภายใน รอวันที่จะถูกปลุกขึ้นมาใช้งาน ขอเพียงคุณไม่ดูถูกตัวเอง ไม่ตัดพ้อวาสนา และมีความเพียรพยายามอย่างต่อเนื่อง ไม่มีกำแพงใดที่สูงเกินกว่าจะข้าม และไม่มีอุโมงค์ใดที่ยาวไกลเกินกว่าจะเดินไปถึงแสงสว่าง ให้กำลังใจตัวเองในทุกๆเช้า บอกกับตัวเองหน้ากระจกว่า ฉันทำได้ ฉันผ่านมันไปได้ คำพูดดีๆ ที่เราพูดกับตัวเอง self talk จะฝังลงในจิตใต้สำนึก และกลายเป็นโปรแกรมชีวิตใหม่ ที่จะนำพาคุณไปสู่ทางออกอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อพายุลูกนี้ผ่านพ้นไป ซึ่งมันจะผ่านไปแน่นอน สิ่งที่เราได้เรียนรู้ไม่ใช่แค่การเอาตัวรอด แต่คือการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจสำหรับอนาคต เพราะตราบใดที่เรายังเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏหรือใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ พายุลูกใหม่ย่อมก่อตัวขึ้นเสมอ การเตรียมใจไม่ใช่การระแวง แต่คือการไม่ประมาท มันฝึกฝนสติ ฝึกสมาธิ และเจริญปัญญาในยามที่ชีวิตปกติสุข เพื่อสะสมเสบียงบุญและกำลังใจไว้ใช้ในยามวิกฤต เหมือนการซ้อมหนีไฟ เราซ้อมตอนที่ไฟยังไม่ไหม้ เพื่อที่เมื่อไฟไหม้จริง เราจะวิ่งหนีได้อย่างมีสติ ไม่ตื่นตระหนกจนเหยียบกันตาย จงมองชีวิตด้วยสายตาของนักเดินทางผู้เจนจัด ที่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าย่อมมีทั้งทางเรียบและหลุมบ่อ เมื่อเจอทางเรียบก็ไม่หลงระเริง เมื่อตกหลุมบ่อก็ไม่ตีโพยตีพาย แต่ประคองสติ ประคองกาย ประคองใจ ให้ก้าวเดินต่อไปด้วยความมั่นคง นี่คือวิถีของผู้ตื่นรู้ เราเดินทางกันมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ มรสุมชีวิตไม่ว่ามันจะรุนแรงแค่ไหน สุดท้ายมันเป็นเพียงบททดสอบชั่วคราว ที่เข้ามาวัดใจว่าเราจะเลือกเป็นเหยื่อที่น่าสงสาร หรือเป็นผู้ตื่นรู้ที่เบิกบาน คำตอบนั้นไม่ได้อยู่ที่ใคร แต่อยู่ที่ใจของคุณเอง จำไว้เสมอนะครับว่า ปัญหามีไว้แก้ ไม่ได้มีไว้กลุ้ม และใจที่สงบคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการสยบความเคลื่อนไหว เมื่อใดก็ตามที่รู้สึกว่าโลกกำลังถล่มทลายลงตรงหน้า ให้ถอยกลับมาที่ลมหายใจ กลับมาที่ฐานที่มั่นของสติ แล้วค่อยๆ แกะปมทีละเปลาะ ทำเหตุในปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วปล่อยวางผลลัพธ์ให้เป็นหน้าที่ของธรรมชาติ คุณไม่ได้ตัวคนเดียว และคุณมีความเข้มแข็งเพียงพอที่จะผ่านทุกอย่างไปได้ ขอให้เชื่อมั่นในแสงสว่างแห่งปัญญาที่อยู่ในตัวคุณ วันนี้คุณอาจจะเหนื่อย ก็พักให้หายเหนื่อย พรุ่งนี้พระอาทิตย์ก็จะขึ้นใหม่ พร้อมกับโอกาสใหม่ๆเสมอ ปัญญาแห่งพุทธะ พร้อมเดินเคียงข้างคุณ เพื่อเปลี่ยนทุกอุปสรรคให้เป็นบันไดสู่การเติบโต กดติดตามเพื่อร่วมเดินทางสู่ความตื่นรู้ไปพร้อมกันครับ